สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้ผักกาดหอมให้หัวข้ออย่างนี้ครับบอกว่าทักษิณลมหายใจเพื่อไทย เริ่มต้นอย่างนี้ครับ แม่เหม็นขี้ฟันจริงๆครับ ฟังพรรคฝ่ายค้านเขาบอกว่าแก้รัฐธรรมนูญเพื่อประชาชนเพื่อประชาธิปไตย แต่ว่าสิ่งที่ทำจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ตรงปกเลยนะครับแก้เพื่อตัวเองล้วนๆ 2-3 วันมานี้เนี่ยมีข่าวมีประเด็นที่ประชุมร่วมรัฐสภาจะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง และก็การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้นะครับ จะมีทั้งหมด 10 ร่างด้วยกัน ร่างที่ 1 เป็นร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่พศ ร่างนี้เนี่ยคณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอนะครับ ร่างที่2ครับเป็นร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองฉบับที่พศนี่ก็คณะรัฐมนตรี เป็นผู้เสนอเช่นกัน ร่างที่3เป็นร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองฉบับที่พศ ร่างนี้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องกับคณะเนี่ยเป็นผู้เสนอครับ ร่างที่4ครับ ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่พศฉบับนี้ ชลน่านศรีแก้วกับคณะ เป็นผู้เสนอ ร่างที่5ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองฉบับที่พศ นี่ก็ชลน่านศรีแก้วกับคณะเป็นผู้เสนอเหมือนกัน ร่างที่6ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่พศร่างนี้นายวิเชียรชวลิตกับคณะเป็นผู้เสนอ ร่างที่7ครับ ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองฉบับที่พศ นายวิเชียรชวลิตกับคณะเป็นผู้เสนอเช่นกัน ร่างที่8เป็นร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่พศ ร่างนี้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์กับคณะเป็นผู้เสนอ ร่างที่9เป็นร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองฉบับที่พศมีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์กับคณะเป็นผู้เสนอเช่นกัน และก็ร่างที่10ครับร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองฉบับที่พศร่างนี้นายอนันต์ผลอำนวยกับคณะเป็นผู้เสนอนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้อง ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ที่ต้องแก้กฎหมายพรรคการเมืองและกฎหมายเลือกตั้งเนี่ย ก็เพื่อให้สอดคล้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงระบบแล้วก็วิธีการ ในการเลือกตั้งสสไปแล้วจากบัตรใบเดียวเป็นบัตร2ใบนั่นแหละครับ และก็รวมไปถึงการเปลี่ยนวิธีการคำนวณสสในระบบบัญชีรายชื่อหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์ถ้าฟังแค่นี้เนี่ยก็ดูเหมือน ไม่น่าจะมีอะไรทั้งพรรคการเมืองและก็รัฐบาลต่างก็ยื่นร่างแก้กฎหมายกันไปตามปกตินะครับถ้าเกิดพิจารณาจบเร็วหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองขึ้นมาก็จะได้ไปเลือกตั้งกันโดยมีกฎหมายเนี่ยรองรับไม่ต้องมาวุ่นวายกันภายหลังนะครับ แต่ทีนี้เรื่องบันแดงขึ้นเนี่ยเพราะว่ามีพรรคการเมืองสองพรรคแอบสอดใส่เนื้อหาเข้าไปในร่างแก้ไขนี้คือร่างที่3และร่างที่5ซึ่งเสนอโดยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องกับคณะและชลน่านศรีแก้วกับคณะตามลำดับ ประเด็นที่แก้ไขแล้วก็สอดไส้มาเนี่ยนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับระบบการเลือกตั้งหรือว่าการนับคะแนนอะไรทั้งสิ้นเลย เป็นแค่ความพยายามจะลบล้างความผิดของตัวเองแล้วก็ไม่อยากให้ตัวเองเนี่ยผิดในอนาคต2มาตราแห่งการสอดไส้คืออะไร 1. มาตรา 28 บัญญัติว่าห้ามมิให้พรรคการเมืองยินยอมหรือกระทำการใดอันทำให้บุคคลอื่นซึ่งมิใช่สมาชิกกระทำการอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกเนี่ยขาดความเป็นอิสระ ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมก็ตาม นี่เป็นมาตรา 28 อีกมาตราหนึ่งคือมาตรา 29 ห้ามมิให้ผู้ใด ซึ่งมิใช่สมาชิกกระทำการใดอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิก ขาดความเป็นอิสระ ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม อย่างนี้ครับ มาตรา 28 เนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาแก้ไขเพิ่มเติมวรรค 2ขึ้นมาด้วยนะครับ โดยบัญญัติว่าการกระทำตามวรรคหนึ่งมิให้หมายความ รวมไปถึงการที่บุคคลอื่นนั้นได้ให้คำปรึกษาแนะนำเสนอแนะหรือให้ข้อมูลแก่พรรคการเมืองเพื่อประกอบการตัดสินใจในการดำเนินกิจกรรมของพรรคการเมืองนั้น ช้าๆนะครับ เช่นเดียวกันครับมาตรา 29 ก็แก้เพิ่มอย่างนี้บอกว่าให้นำความในวรรค 2ของมาตรา 28 เนี่ยมาใช้บังคับแก่การกระทำตามวรรคหนึ่งโดยอนุโลม ทีนี้เราไปดูร่างแก้ไขที่เสนอโดยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องกันบ้างนะครับ หนักกว่ากันเยอะครับ เสนออย่างนี้ครับบอกว่าให้ตัดมาตรา 28 กับ 29 เนี่ยออกไปเลยนะครับ ก็เลยทำให้นึกถึงช่วงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่เสนอร่างพรบนิรโทษโกงเหมาเข่งขึ้นมาทันทีครับ คือกฎหมาย2มาตรานี้เนี่ยเขามีเจตนารมณ์เพื่อป้องกันไม่ให้คนนอกพรรคการเมืองเนี่ยเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของพรรคการเมืองเขานะครับ ในอดีตเนี่ยมันก็สร้างความชิบหายให้เห็นกันมาแล้วนะครับคือคนนอกเนี่ยลอยนวลไปเลยแต่ว่าคนในเนี่ยรับกรรมแทนติดคุกไปก็มี และพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็น่าที่จะเข้าใจเจตนารมณ์ของกฎหมายนี้ดีกว่าใครเลยนะครับแต่แปลกครับ แปลกตรงที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยกลับมาลักไก่แล้วก็เปิดช่องกฎหมายให้คนนอกเนี่ยสามารถให้คำปรึกษาแนะนำเสนอแนะหรือให้ข้อมูลแก่พรรคการเมืองได้ ทำด้วยตัวเองเลย นี่ทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาไม่มีชั้นเชิงเลยจริงๆเลยครับถึงได้เขียนกฎหมายเหมือนเด็กฝึกงานอย่างนี้ครับ การให้คำปรึกษาการให้คำแนะนำการให้ข้อมูลแก่พรรคการเมืองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ทำกันปกติอยู่แล้วนะครับ นักวิชาการก็ตามผู้รู้ก็ตามเนี่ยเขาก็ให้คำแนะนำกับพรรคการเมืองเยอะแยะไปหมดแหละครับส่วนใหญ่ถูกด่ากลับด้วยซ้ำไป และทีนี้จะมาเขียนกฎหมายให้เกิดปัญหาการตีความในภายหลังทำไมกันล่ะครับ การแทรกแซงกิจการภายในพรรคการเมืองเนี่ยกับการให้คำแนะนำพรรคการเมืองเนี่ยอ่านกี่เที่ยวกี่เที่ยวอ่านยังไงยังไงยังไงมันก็คนละความหมายกันอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเจตนาของพรรคเพื่อไทยเนี่ยแทบจะแปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับนอกจากต้องการจะหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุทางการเมืองจากพฤติกรรมของทักษิณชินวัตรและครอบครัวเท่านั้นแหละครับ ตระกูลชินวัตรนี่แทรกแซงกิจการภายในพรรคเพื่อไทยมาอย่างต่อเนื่องนะครับในทางการเมืองนี่ก็แทบไม่ต้องแปลกอะไรเลย เพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็เป็นสมบัติของตระกูลชินวัตรอยู่แล้วแต่ว่าในทางกฎหมายเนี่ย ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงคือทักษิณถือเป็นคนนอกพรรค น่าจะมีเพียงอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเท่านั้นแหละครับที่ถือว่าเป็นคนในเพราะว่ามีตำแหน่งเป็นประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทยอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปได้เลยครับว่าร่างแก้ไขกฎหมายของพรรคเพื่อไทยฉบับนี้เนี่ยต้องการสอดไส้ให้ทักษิณเนี่ยสามารถแทรกแซงพรรคได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ทักษิณจะคุยเรื่องที่มากกว่าเลี้ยงหมา50ตัวทุกวันก็คุยได้ นี่แหละครับมันก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ของพรรคเพื่อไทยเขานะครับว่าไม่สามารถที่จะยืนบนลำแข้งของตัวเองได้เลย ยังคงต้องพึ่งพาทักษิณอยู่ตลอดเวลา ทักษิณนี่คือจำเลยหนีคดีคอร์รัปชันคือนักโทษหนีคุกนะครับ แม่อย่าให้ประเทศไทยต้องแย่ไปกว่านี้เลยครับ